สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับ แน่นอนครับ รายการของเราเปิดโอกาสให้คนหูหนวกและคนตาบอด ได้มาประชันความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อบนเวทีนี้นะครับ และวันนี้เรามีล่ามจอยครับเป็นล่ามภาษามือครับ
มาถึงคิวของคนตาบอดในรอบ หก คนกันเลยค่ะ
อืมใช่เลยครับ เพราะว่าคนตาบอดทั้งหกคนเนี่ยไม่ธรรมดานะ เพราะแต่ละคนเนี่ยเด็ดพยากรณ์มากเลยฮะ
ฮะ
เด็ดดวงครับ
นี่เป็นไงล่ะเล่นเหมือนซ้อมกันมา
โอ้โห โอ้โห อย่างกริบ
<laughs> โอเคครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปทบทวนกันหน่อยนะครับว่า หก คนที่ผ่านเข้ารอบมามีใครกันบ้างครับ ซึ่ง หก คนในรอบนี้นะครับ พวกเขาจะต้องแข่งขันสะสมคะแนน สอง ครั้งนะครับ และใครที่มีคะแนนสะสมน้อยที่สุด สอง คน จะต้องตกรอบกลับบ้านไปครับ
อืมเรามีผู้แข่งขันที่คอยเก็บคะแนนแล้วใช่ไหมครับพี่แคนเราก็ต้องมีคนให้คะแนนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ก็คือกรรมการสามท่านของเรานะครับ ต้อนรับพี่ตรี พี่ต๊งเหน่ง แล้วก็น้องทันครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กติกาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันนะครับจะได้ฟังสถานการณ์จำลองนะครับบนเวทีนี้นะครับ หลังจากนั้นจะต้องเก็บมาคิดวิเคราะห์ และต้องตอบคำถามนะครับจากกรรมการของเรา ในวันนี้ครับกรรมการของเราจะมีคำถามคนละหนึ่งคำถามนะครับ ผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากตอบคำถามจากกรรมการท่านไหนนะครับ มีเวลาให้หนึ่งนาทีนะครับ
ค่ะ ขอเชิญคนตาบอดชุดแรกบนเวทีค่ะ
ต้อนรับวิพี่เอนะครับ แล้วก็บอยครับ สวัสดีครับ ทักทายกันหน่อย รอบแล้วนี่พี่เอนี่ถือว่า top form นะฮะ
โอ้ย
นะฮะ
ตอนนี้ top floor แล้วครับตอนนี้ครับ
เชื่อว่าน่าจะพร้อมกันสำหรับการแข่งขันในรอบนี้นะฮะ กรรมการบอกว่าคำถามค่อนข้างยากกลัวไหมฮะ
ก็นิดนึงครับ มันก็ยากมาตั้งแต่แรกแล้วนะ
โอเค แต่ว่ารอบนี้จะยากขนาดไหนต้องรอติดตามครับ กับช่วงนี้สืบวิเคราะห์สื่อครับ
นักแสดงรับเชิญ ฝัน ลิดารัตน์ ชนะประโดน นิติกร สำนักงาน กสทช
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวเที่ยงกับดีเจฝันฝันลิดารัตน์ชนะประโคนนะคะ พบกันทุกวันอาทิตย์ทั้งสองช่องทางกับสถานีข่าว เอ เอ็ม หนึ่งสองสามสี่ และเว็บไซต์สถานีข่าวของเราค่ะ วันนี้ขอเริ่มต้นรายการด้วยข่าวนี้เลยนะคะ ตำรวจไซเบอร์จับสาวสมัครงานออนไลน์สุดท้ายโดนหลอกเปิดบัญชีม้ากลายเป็นผู้ต้องหา วันนี้พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จับกุมนางสาวบี นามสมมุติอายุ ยี่สิบ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลแขวงพิษณุโลก กระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใด โดยจับกุมในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสอทได้สืบสวน พบว่ามีขบวนการหลอกลวงประชาชนให้ลงทุนรีวิวสินค้าค่ะ โดยอ้างว่าได้รับผลตอบแทนที่สูง ต่อมาผู้เสียหายหลงเชื่อได้ร่วมลงทุนรีวิวสินค้าตามภารกิจค่ะ แต่กลับไม่ได้ผลตอบแทนตามที่ได้ตกลงกันไว้ และเมื่อติดต่อไปปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้ จึงได้แจ้งความดำเนินคดี ต่อมาชุดสืบสวนได้แกะรอยเส้นทาง จนพบว่ามีการโอนเงินโดยใช้บัญชีนางสาวบีนามสมมุติ จึงได้นำกำลังเข้าจับกุมค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์สถานีวิทยุเพื่อความปลอดภัยและการจราจร สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ค่ะ
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับฟังสถานการณ์จำลองเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มาถึงเกมการแข่งขันของเราครับ คำถามที่จะถามคำถามแรกมาจากแคนนะครับอยากถามว่า สิ่งที่นักข่าวฝันฝันนะครับเขาเล่าข่าวเมื่อสักครู่นี้คุณคิดว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวลวงนะครับถ้าเกิดเป็นข่าวจริงนะครับเราจะให้ชูนิ้วโป้งขึ้นด้านบนแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดคิดว่าเป็นข่าวลวงให้ชูนิ้วโป้งแต่ว่าคว่ำลงครับ เอาละครับเดี๋ยวแคนจะให้สัญญาณนะครับและตอบคำถามพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สามตอบครับ อ้าวตอบไม่เหมือนกันนะฮะตอนนี้วิตอบว่าเป็นข่าวจริงนะครับ
ยังไงฮะพี่แคนยังไงฮะ อ่า
ทางพี่เอ๋นะฮะตอบว่าเป็นข่าวลวงส่วนคุณบอยตอบว่าเป็นข่าวจริงนะฮะอ่าพี่เอ๋แตกต่างแต่ว่าเกมการแข่งขันของเรายังมีอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยสามผู้แข่งขันจะต้องตอบคำถามจากกรรมการของเราซึ่งเราจะมีลำดับในการเลือกครับว่าใครจะได้เลือกกรรมการท่านไหนก่อนนะครับโดยผ่านเกมเกมนี้ที่ชื่อว่าเกมส่งต่อสิ่งของครับกติกาง่ายมากครับตอนนี้เราจะมีลูกบอลนะฮะสีสันสวยงามนะครับอยู่หนึ่งลูกตอนนี้อยู่ที่วินะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงครับเพลง
อืม อ่า
พี่วิถือไว้เลยครับ
ค่อนข้างสนุกสนานนะครับแล้วหลังจากนั้นวิจะต้องส่งต่อนะฮะ แต่ถ้าเกิดเพลงหยุดลูกบอลอยู่ที่ใคร คนนั้นจะได้เลือกคำถามจากกรรมการเป็นคนสุดท้ายครับทีมงานครับเพลงมา
ไปฮะอย่าถือนะฮะอย่าถือนานฮะไปฮะไปฮะ
เออ
เอ้ยไปฮะ
เออ
โอ้ย
เอ้ย
กอดไปเลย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 
เอ้ย
โอ้ยอย่าล่วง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 
อย่าผลักมาทางนี้
โอ้ย
มาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยใครใครใคร
เอ้ย
เพราะฉะนั้นนะฮะคนที่มีสิทธิ์เลือกคำถามจากกรรมการเป็นคนสุดท้าย
ใครปิดเพลงพอดีวะ
ก็คือพี่เอ๋ครับผมมือให้หน่อยคร
เออ เอ้ยั
บ อ่า
ไม่มีสิทธิ์เลือก
อ่าโอเคครับ ทีมงานครับเพลงมา
ไปฮะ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  ใคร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  โอ้โหเพลงยาวเหลือเกิน
เอ้า
เอ้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกบอลนะครับอยู่ที่วินะครับวิจะได้เลือกเป็นคนที่สองคนที่จะได้เลือกคำถามจากกรรมการเป็นคนแรกอ่าก็คือบอย
อยู่ที่ใครนะ โอเค
พี่บอย
ปรบมือ
ว้าวโอเค
เพราะฉะนั้นบอยครับบอยอยากได้คำถามจากใครครับ
เอาเป็น
ลุ้นตามไปเลย
คุณทันละกันครับ
อ่า
เอ้ยโดนเลือกแล้ววันนี้
โอเคนะครับ คนที่สองครับวิครับวิอยากได้คำถามจากใครครับ
ใคร
พี่ตรีค่ะ
เอ้ย พี่เอ๋
พี่เอครับดวงพี่เอสมพงษ์วันนี้จะได้คำถามจากพี่ตงเหน่งนะครับ ตอนนี้ได้เวลาตอบคำถามแล้วนะครับคนแรกที่จะตอบคำถามคือคุณบอยนะครับคุณบอยจะได้คำถามจากน้องทันนะครับ เชิญได้เลยครับ
ค่ะเมื่อกี้นะคะพี่บอยตอบว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะคะอยากให้พี่บอยตอบคำถามค่ะว่าข่าวที่พี่บอยได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะอะไรคะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
จากเนื้อข่าวครับมันเป็นเนื้อข่าวที่ ในปัจจุบันเนี่ยครับก็มีก็ยังมีมีข่าวนี้อยู่นะครับเรื่องการหลอกลวงให้ไป โอนเงินหรือว่าเข้าไปรีวิวสินค้าหรืออะไรพวกนี้ครับที่ที่เป็นการ ใช้สินค้าที่ ต่อกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่อง ข้อมูลของ การเปิดบัญชีครับอันนี้ก็ก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังไม่ยังยังไม่ได้หมดไปครับซึ่งมันก็มีมาค่อนข้างนานแล้วครับก็ยัง คงมียังก็ยังคงมีอยู่ครับ โดยที่ ตัวละครที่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 ถูกเอาข้อมูลไปครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความที่ไม่ได้ไม่ได้ระมัดระวังตัวเองในในสิ่งที่ตัวเองได้ได้ได้ไปกรอกข้อมูลไว้ตอนที่สมัครงานนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการสมัครงานออนไลน์นะครับก็เลยถูกเอาข้อมูลออนไลน์อันนี้ครับเอาไป เหมือนกับไปเป็นข้อมูลในการที่ จะเอามา ใช้ในการในการหลอกลวงคนอื่นต่อไปอะไรเงี้ยครับ
หมดเวลา ปรบมือครับ โอเคครับ ต่อไปฮะเป็นคิวของวิครับพี่ตรีครับขอคำถามครับ
ค่ะ
คำถามก็คือพยายามที่จะเน้นไปที่การเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งวิก็จะตอบไปว่า ข่าวที่ตามสถานการณ์เป็นข่าวจริงใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าเป็นข่าวจริงจริงๆเนี่ยเราสังเกตจากอะไร แล้วก็เราควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรต่อไปครับ
ครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
สังเกตจากแหล่งข่าวเป็นสถานีข่าววิทยุแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจำชื่อสถานีไม่ได้ แล้วก็ สังเกตจาก ข่าวนี้เขาใช้การสมัครงานเป็นเทคนิคการที่หลอกให้ ผู้เสียหายเนี่ยเอาข้อมูลส่วนตัวไปเปิดเผยในคอมพิวเตอร์อะค่ะ แล้วก็ทำให้เขานำทำทำทำให้เขาว่าถูกเป็นเหยื่อในการเปิดบัญชีทำทำการแบบรีวิวสินค้าตามเพื่ออยากได้เงินตามที่เขาแจ้งไว้ในการสมัครงานเพื่อ ให้เหยื่อตกหลุมง่ายๆอะค่ะ เพียงเพราะว่ามีเงินเป็นตัวจูงใจค่ะ โดยที่ใช้หลักการของการสมัครงานให้ดูน่าเชื่อถือไว้ก่อนนะคะ พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ เกิดการสูญเสีย เพราะว่าไม่ทันได้คิดระวังเพราะเหมือนแบบเชื่อใจไปแล้วว่าตัวเองต้องการสมัครงานแล้วก็มีการรีวิวเกิดขึ้นเป็นงานของเขา แต่ความเป็นจริงคือไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ ก็เลยทำให้เขาถูกหลอกลวง
หมดเวลา ปรบมือ ตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นคิวของคุณเอครับโอเคพี่เอพร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ต้งขอเชิญคำถามครับ
จากการที่ได้ฟังข่าวนะคะ คุณเอ๋มีความคิดเห็นว่าข่าวนี้เป็นข่าวลวงนะคะ ขอถามว่า ใครเป็นผู้ผลิตข่าวนี้ และมีวัตถุประสงค์อย่างไรในการผลิตข่าวคะ
เอาละครับพี่เอมีเวลาหนึ่งนาที พร้อมแล้วเริ่มครับ
คือมองว่าตอนแรกที่บอกเป็นข่าวลวงเนี่ยแบบคือแหล่งที่มามันมาจากจราจรนะครับ ก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่าจราจรเนี่ยปกติเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ แล้วผมก็เลย อาจจะเป็นกลุ่มของช่องใดช่องหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกเรตติ้งเพราะว่ามันเป็นช่องที่ดีในการที่จะเตือนภัยสังคมหรือว่าภัยไซเบอร์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ และโดยเฉพาะการโดนหลอกลวงเนี่ยก็อาจจะเป็นข่าวจริงแต่ข้อมูลที่มาเนี่ยแหล่งที่มาเนื่องจากไม่ชัดเจนก็อาจจะทำให้เกิดความที่เรียกว่าบิดเบือนข้อมูลหรือว่า ทำให้เป็นข้อมูลปลอมขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่า ผมว่ารู้ข้อมูลต้องตั้งไว้ว่าลวงไว้ก่อนเราควรเช็คก่อน ก่อนที่จะเชื่อนะครับ ก่อนที่จะเชื่อเพื่อที่จะให้มันเกิดความชัวร์แล้วก็จะได้ แชร์ไปในโลกออนไลน์มากที่สุดแต่ว่าข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นเป็นประโยชน์กับกับสังคมอยู่แล้วนะครับ ส่วนกลุ่มกลุ่มที่ ผลิตเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็น มาจาก อาจจะเป็นช่องชุมชนหรืออะไรก็ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้อ้างแหล่งที่มาว่าจากสื่อกสทชหรืออะไรแบบนี้นะครับเพราะแหล่งที่มาไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่า
หมดเวลา
โอ้โห
เอ้ย เดี๋ยวฟังคอมเมนต์จากกรรมการหน่อยนะครับว่าการตอบคำถามในครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
โอ้ยคำถาม
คุณเอ๋ตอบว่า เท่าที่ได้ฟังเนี่ยข่าวนี้มาจาก สถานีวิทยุจราจรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเนื้อข่าวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับข่าวจราจรเลยทำให้คุณเอ๋เอะใจแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นข่าวจริงนะคะส่วนวัตถุประสงค์เนี่ยพอคุณเอ๋ตอบว่าไม่จริงแล้วปุ๊บจากการวิเคราะห์ของคุณเอ๋มันก็เลยจะต้องมีเหตุผลที่จะเขาเรียกว่า สนับสนุนคำตอบคุณเอ๋คุณเอ๋ก็เลยคิดว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะแย่งเรตติ้งนะคะหรือเพื่อที่จะหลอกลวงไปในอีกทิศทางหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่น่าสนใจ
ขอบคุณครับ น้องพันธุ์ครับ
ค่ะก็เหมือนพี่บอยจะไม่ได้ให้ในตัวรายละเอียดของข่าวว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไรมันก็เลยไม่ได้ตามมาด้วยว่าเหตุผลของการน่าเชื่อถือเพราะอะไรเพราะว่าเราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของตัวรายละเอียดของเนื้อข่าวมากกว่าก็เลยทำให้เราสูญเสียเวลาในตรงนั้นนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ตรีครับ
สำหรับพี่วินะครับทำได้ดีในส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกที่บอกว่าเป็นสถานีข่าวน่าเชื่อถือพอที่จะเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็ ตัวเนื้อข่าวพูดถึงเรื่องของการสมัครงานวิเคราะห์ตัวเนื้อข่าวอะไรให้เราเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เนาะแต่ว่าลืมตอบคำถามข้อที่สองไปที่เป็นข้อสำคัญเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปพบกับสามผู้เข้าแข่งขันชุดต่อไป ต้อนรับเกรซไบร์ทพี่เม้งสวัสดีคร
สวัสดีครั
บโอ้
บ
มาถึงคำถามนะครับ จากกรณีที่ นักข่าวฝันฝันเนี่ยเขาเล่าข่าวให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยากถามแต่ละคนว่าข่าวที่เขาเล่าเนี่ยคุณคิดว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวลวงนะฮะ หนึ่งสองสาม
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
โอ
ยังไงฮะพี่เชน
้สามคนตอบเหมือนกันหมดเลยครับว่าเป็นข่าวจริงนะฮะเกรซไบร์ทพี่เม้งแหมใส่เดียวกันเลยนะฮะ
ว้าว อืม
โอเคเดี๋ยวจะเป็นคำถามจากคณะกรรมการของเรานะครับแต่ลำดับในการเลือกเนี่ยเราต้องมาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งครับ โดยเกมนี้ครับมีชื่อว่าเกมส่งต่อสิ่งของครับ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ไปฮะ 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 ส่งฮะ ส่งฮะ
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ยทำไมถึงเราเร็วจังอ่ะ
โอเค อย่าเก็บไว้ อย่าเก็บไว้ส่งส่งส่ง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไบร์ท
ส่งไป
โอเค
เออไบร์ทไม่เป็นไร
อย่าตกนะ อย่าทำตกนะ อย่าทำตก
เอ้า
เอ้า เอ้า อยู่ที่ใคร อยู่ที่ใคร
อยู่กับผมเนี่ยฮะ
เอ้า
เพราะฉะนั้นอยู่ที่พี่เม้งนะครับ
พี่แม็ก
ไบร์ทส่งในวินาทีสุดท้ายเลย
พี่พี่ไบร์ทเราอะนะ
โอเค
ใจเราอะนะ
ไบร์ทอยากโยนให้พี่เลยอ่ะ
เต็มตรง
เพราะฉะนั้นพี่เม้งจะมีสิทธิ์เลือกคำถามจากกรรมการเป็นคนสุดท้ายนะครับ
โอเคไม่เป็นไรครับ
โอเค
อ่าโอเคพี่เม้งส่งส่งให้ไบร์ทหน่อย
เอาละฮะ
อ่าไบร์ท
ครับ ถ้าพร้อมแล้วทีมงานครับเพลงมา
ไปฮะ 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 ส่งฮะ ส่งฮะ
ไหน
ไปฮะ อย่าให้อยู่กับเราฮะ อย่าให้อยู่กับเรา อย่าให้อยู่กับเรา ส่งเร็วได้ส่งเร็ว
ใครฮะใครอีกแล้ว
ใครอะ
พี่ไบร์ทเล่าอีกแล้วเหรอ
ใบแม่ง
ผมบอกเลยนะ งานนี้ไบร์ทอำมหิตสุด
พี่ไบร์ท
เออ
ๆเพราะฉะนั้นนะฮะคนที่ได้มีสิทธิ์เลือกกรรมการคนแรกคือไบรท์นะครับปรบมือ
อ่าโอเค
อ่า
พี่ไบร์ทเลือกใครฮะ
ไบรท์ครับอยากเลือกคำถามจากใครครับ
บอก เฮ้ยพี่ไบร์ท
ขอเลือกคำถามจาก
เฮ้ย
ทันครับ
เฮ้ย
น้องทันนะฮะเกรซครับ
โอ้โห
เกรซ
เลือกใครครับระหว่างพี่ตรีหรือว่าพี่ต้งเหน่งครับ
พี่ตองเน่งเอ้ย
นี่
เอาล่ะพี่เม้ง
นะฮะ
ก็
พี่เม้งคุณไม่มีสิทธิ์เลือกครับ
ผมก็ไม่ต้องเลือกครับเพราะว่าพี่ตีครับ
ไม่มีสิทธิ์เลือก โอเคครับ
โอเค
ได้คำถามจากกรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับคนแรกที่จะตอบคำถามก็คือไบรท์นะครับซึ่งไบรท์เลือกคำถามจากน้องทัน น้องทันครับขอคำถามครับ
ค่ะเมื่อกี้นะคะพี่ไบรท์ได้ตอบว่าข่าวที่พี่ไบรท์ได้ฟังไปเนี่ยเป็นข่าวจริงนะคะแล้วอยากถามพี่ไบรท์ว่าจากข่าวอะค่ะข่าวเนี้ยน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะอะไรคะ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ข่าวดูน่าเชื่อถือครับ เพราะว่ามีการให้รายละเอียดของข่าวเนื้อข่าวเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ โดยที่เราจะเห็นเนาะว่ามีการรีวิวนะครับก็ก็คือมันก็คือการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการเอ่อเอ่อโฆษณานะครับที่ที่บิดเบือนหรือเป็นการนำข้อมูล เอ่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ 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 มีการเอ่อ ให้ มีการให้ข้อมูลที่ โอ้ยลืมโจทย์ มีการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วกันนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือครับ
โอเคเรียบร้อยปรบมือ
จะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้น
เกรซครับถึงคิวของเกรซแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะเอาล่ะ
โอ้ย
พร้อมแล้วพี่ต้องเหน่งขอคำถามครับ
ข่าวที่ได้ฟังจาก คุณฝันฝันเมื่อสักครู่นี้นะคะเกรซคิดว่าเป็นข่าวจริงนะคะ ขอถามว่า ใครเป็นผู้ผลิตข่าวนี้ และมีวัตถุประสงค์ในการผลิตอย่างไรคะ
เอาละครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ผู้ผลิตคือก็จำไม่ได้คืออะไรจราจรอะไรนี่แหละค่ะแล้วก็ คือคนที่ผลิตเนี่ยก็คือมี จุดประสงค์ที่ว่า จะให้ คนเนี่ยตระหนักถึงว่าเรื่องการไปเปิดบัญชีม้าค่ะซึ่งจะให้คน ตระหนักถึงเกี่ยวกับการว่า ถ้าเราไป มีคนมาจ้างไปเปิดบัญชีค่ะอย่าอย่าไปเปิดต่อให้มันจะมีแบบ เงินล่อตาล่อใจก็ตามเพราะว่า รายชื่อเราเนี่ยในเมื่อ มันเปิดบัญชีเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาบัญชีเราเนี่ยไป ทำอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะแต่คือเท่าที่ฟังมาแล้วเนี่ยคือเหมือนเขาจะสอนให้เรารู้ว่าเราอย่าเชื่ออย่าไปเปิดบัญชีเดี๋ยวจะโดนเหมือนนางสาวบีนามสมมุติที่โดนเอาชื่อไปใช้ในการแบบซื้อของออนไลน์การทำธุรกิจต่างๆที่มันเป็นเหมือนกับว่า
หมดเวลาอ่าโอเคครับ
ตอบได้ดีครับตอบได้ดีครับ
เอาละครับตอนนี้มาถึงคิวของพี่เม้งนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วพี่ตีขอคำถามครับ
ยังพร้อมนะครับ
ครับ
คำถามก็คือโดยปกติเวลาเราถามคำถามเราจะถามเรื่องของทักษะของการเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเพื่อวิเคราะห์ใช่ไหมครับแต่คำถามวันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องทักษะย่อยที่สามก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับเมื่อกี้พี่เม้งตอบไปแล้วว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวจริงใช่ไหมครับพอเป็นข่าวจริงแล้วเราวิเคราะห์ได้ว่าอะไรและเราจะไปมีส่วนร่วมกับสื่อที่เป็นสถานีวิทยุที่ดีเจฝันฝันนำเสนอเนี่ยอย่างไรครับ
ครับ
โอ้เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มครับ
ก็เคสนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่านางสาวบีอ่ะไปสมัครบัญชีออนไลน์ แล้วก็คงให้ข้อมูลที่ส่วนตัวไปทำให้เกิดเอ่อผู้มิจฉาชีพเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปเปิดเป็นบัญชีม้านะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมีการชวนมิจฉาชีพยังมีการชวนลงทุนนะครับ เอาไปลงทุนเอ่อรีวิวสินค้าซึ่งเป็นการหลอกลวง เราต้องมีทักษะในเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือว่าบริษัทที่มาเป็นยังไงก่อนที่จะเอ่อไปรีวิวสินค้านะครับ แล้วก็ต้องอย่าโลภนะครับ ส่วนการมีส่วนร่วมนะครับ เราก็ควรที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สามารถทำ YouTube แนะนำเอ่อให้ทุกคนรู้เท่าทันสื่อตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับมิจฉาชีพ ไม่ให้ไปตกเป็นเหยื่อนะครับ เราให้รู้ข้อกฎหมายว่าถ้าเราไปเปิดบัญชีม้าเนี่ย เราตอนนี้ผิดกฎหมายนะครับ ต้องมีค่าปรับ สามแสน บาทครับ แล้วก็ให้ทั้งคุณและก็โทษนะครับ ให้เขารู้ว่าสิ่งตรงนี้มันไม่ถูกต้อง เราต้องมีสติแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลก่อนที่จะลงเชื่อไปให้ข้อมูลหรือไปทำอะไรครับ
หมดเวลาปรบมืออ่า
ว้าว เยี่ยมครับ
ถือว่าตอบไปดีนะฮะคราวนี้เดี๋ยวฟังคอมเมนต์จากกรรมการกันสักหน่อยนะครับวันนี้เริ่มต้นที่น้องทันครับ
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะทางพี่ไบรท์ <laughs> มีความตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ว่าก็ถือว่าตอบคำถามข้อแรกอย่างชัดเจนเลยว่าโอเคข่าวนี้มีความน่าเชื่อถือนะคะแต่ว่าตัวเหตุผลน่ะพี่ไบรท์อาจจะพูดเป็นกรณีกว้างๆมากกว่าว่าโอเคเนื้อหาข่าวอาจจะให้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะมีตัวรายละเอียด
อืม
detail แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นบ่อยๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ scope หรือว่ายังไม่ได้มีการกำหนดว่าไอ้ความน่าเชื่อถือเนี่ยเหตุผลที่ชัดเจนมันคือส่วนไหนยังไงแล้วมันน่าเชื่อถือยังไงที่ที่เราสามารถน่าเชื่อถือได้เช่นแหล่งที่มาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นส่วนรายละเอียด
ครับ
detail ตรงนั้นแต่ว่าถือว่าตอบได้ครบทั้งสองข้อค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
บั
บ
พี่ต้องเหน่งครับ
เกรซตอบคำถามได้ตรงคำถามนะคะทั้งสองข้อเลยเหมือนกันนะคะ รายละเอียดเนี่ยโอเคบางทีเราฟังผ่านครั้งเดียวเราอาจจะจำไม่ได้แต่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเรา อาจจะฟังให้ละเอียดมากกว่านี้นิดนึงว่าอ่าจริงๆแล้วรายละเอียดมันจะมีอะไรยังไงเนี่ยแล้วถ้าตอบเพิ่มเติมมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครัับ
บ พี่ตรีครับ
สำหรับพี่เมงนะครับโอ้คำถามก็ซับซ้อนนะครับแต่ว่าพี่เมงก็ตอบคำถามได้ได้ครบถ้วนนะครับมีการวิเคราะห์ด้วยแล้วก็มีการตอบคำถามที่สองในเรื่องของการมีส่วนร่วมว่าเราควรจะ ทำการประชาสัมพันธ์สร้างการรณรงค์อะไรต่างๆที่จะให้คนได้เรียนรู้ได้ตระหนักก็สมบูรณ์มากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับโอเคครับเราฟังคอมเมนต์จากกรรมการเรียบร้อยครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญผู้แข่งขันทั้งหกคนบนเวทีเพื่อฟังคำเฉลยกันเลยครับ
ตอบคำถามกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาฟังเฉลยครับเชิญพี่ตรีครับ
คำถามวันนี้ก็ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับคำถามพี่โต้งอาจจะไปเน้นเรื่องของการคิดวิเคราะห์เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับอของน้องทันก็เหมือนกันเนะเพื่อที่จะให้เหตุผลสนับสนุนว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวลวงเนื่องจากว่าอะไรนะครับส่วนคำถามของผมจะไปเน้นในจุดของการที่แล้วเราจะไปทำ อะไรต่อไปมีส่วนร่วมอย่างไรต่อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็อาจจะวิเคราะห์ได้นะครับในลักษณะของแหล่งข่าวข้อมูลที่ค่อนข้างมีความชัดเจนเรามีข้อสังเกตได้หลายๆอย่างเลยนะครับอย่างแรกจริงๆแล้ว ดีเจฝันฝันอยู่ในสถานีวิทยุนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับสถานีวิทยุจะต้องมีการกรองมีกระบวนการในการกรอง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกสถานีนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับการที่จะตอบว่าอย่าเพิ่งหลงเชื่อข่าวจากสถานีวิทยุก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับโดยที่ก็ให้เหตุผลสนับสนุนความคิดเห็นของตัวเองซึ่ง สถานีวิทยุบางสถานีบางรายการเนี่ยก็อาจจะมีการนำข้อมูลมาแล้วก็ อาจจะยังเชื่อไม่ได้ซะทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะตอบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับเขาบอกตอนท้ายเนอะขอบคุณข้อมูลจาก นู้นนั้นนี้นะครับอ่ะซึ่งเป็นข้อมูลจากหน่วยงานที่เรียกว่าน่าเชื่อถือด้วยซ้ำไปนะครับอ่าสวพ เก้าหนึ่งก็เป็นสถานีของเป็นเป็นเว็บไซต์เป็นสถานีของตำรวจนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรหรือตำรวจหน่วยไหนก็แสดงว่าจะต้องมีการกรองข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวเนื้อข่าวเองจริงๆแล้วบอกชื่อของนายตำรวจชัดเจนนะครับมีข้อสังเกตหลายอย่างมากเลยที่สามารถที่จะเชื่อข่าวในสถานีข่าวนี้ได้นะครับรวมถึงจริงๆแล้วข้อมูลข่าวที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ที่เป็นความซับซ้อนอีกกระบวนการหนึ่งก็คือการเอาข่าวมาเล่าเนี่ยก็คือ เป็นข่าวที่มีเนื้อความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลอกลวงในออนไลน์นะครับซึ่งก็สามารถวิเคราะห์ตรงนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดนะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นการมีวัตถุประสงค์ในการที่จะแจ้งเตือนภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีข่าวเป็นดีเจฝันฝันก็ตามเป็นสวพเก้าหนึ่งก็ตามหรือว่าข่าวนี้ก็เป็นองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดที่เป็นการแจ้งเตือนภัยให้กับ ประชาชนให้กับสังคมเพื่อที่จะระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกในโลกออนไลน์
ขอบคุณพี่ตรีคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
แหมสำหรับวันนี้นะคะ สนุกกับการเล่นเกม แล้วก็ลุ้นกับการ <laughs> การตอบคำถามมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยรายการที่ให้ความรู้ครับ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสหรือเครียดกันเลยครับ เหมือนรายการของเราครับ ทั้งสนุก ทั้งได้ความรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
ใช่ครับ กลับมาติดตามกับรายการสนุกๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับ กับรายการสื่อยอดนักสืบหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
เย้ ไป